แปดค่ำ ปกติแปดค่ำถือว่าเป็นวันพระเล็กใช่ไหมแต่เฉพาะวันนี้ เป็นวันพระใหญ่
อัฏฐะ
อัฏฐมีบูชา
งง
เลยไหม
ฮะ
งงอีกแล้ว
อัฏฐมีบูชา
อัฏฐะ
เนี่ย
อัฏฐมีบูชาใช่ไหม
มัน เลยเลยไหมยัง
วัน วันเผาไอ้วันนั่น
วันนี้เป็นวันพระใหญ่นะวันพระใหญ่ รู้ป่ะ
อัฐบูชา
ว่าเป็นวันพระใหญ่ เพราะวันนี้ เขาเรียกว่าวัน
อัฐมีบูชา
อัฏฐมีบูชา นะ
เขาเขียนแบบนี้เหรอพี่ที่ถูก
ฮะ
เขาเขียนแบบนี้อ่ะที่ถูก
เอาเอาเอา
ไม่เห็นที่เขาส่งมาในไลน์มันไม่ได้เขียนแบบนี้
ครูต้องหาแล้วแหละ
อัฏฐมีบูชา
น่าจะถูกเนี่ย
ก็
อัฏฐะอัฏฐะที่แปลว่า
พอเดาได้ไหมว่าแปลว่า
วันที่ถวายพระเพลิงไงจำได้ก็ค่ะอัฏฐะ
อัฏฐะอัฏอัฏกระดูก
เดี๋ยวฟังให้จบแล้วก็ตอบว่า
แปลว่าอะไร
อัฏฐมีบูชาแปลว่า งานนี้เกิดที่กรุงกุสินารา
ค่ะ
แคว้นมัลละนะแคว้นมัลละ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับปรินิพพานนะฮะปรินิพพาน นะคราวนี้ก็ <coughs> ลองไล่ความใหม่ว่า <coughs> พระพุทธเจ้า กำหนดว่าจะปรินิพพานอีกสามเดือนข้างหน้าก็แสดงว่า พูดวัน มาฆบูชา แล้วก็จะปรินิพพานวันวิสาขบูชานะก็อีกสามเดือนข้างหน้า <coughs> นะก็เป็นที่โศกเศร้ามากนะพระนนท์ก็ถามโน่นถามนี้เยอะแยะ <coughs> จนกระทั่งตอนท้ายๆพระนนท์ถามว่า ถามพุทธเจ้าว่า พระพุทธสรีระ คือถ้าตายแล้ว
กาย
ถ้าตายแล้วพุทธเจ้านะไม่ใช่ตรงนี้นะ
กายแล้ว อย่างนี้
แต่ถ้าตายแล้ว ศพจะทำยังไงก็คือพุทธสรีระสรีระก็คือหลังจากตายแล้วเนี่ยเฉพาะร่างกายที่ไม่มีวิญญาณแล้วเนี่ยจะทำยังไง พระนนท์แกก็สงสัยว่าจะให้ทำยังไงเพราะว่าพอไปบอกว่า <coughs> ไปที่กุสินารา ก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ถ้าไปที่กบิลพัสเรื่องก็จบ
ก็จบ
<coughs> ใช่ไหม
ได้
ไปกบิลพัสก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ไปที่กุสินาราก็คิดมากว่าจะต้องทำยังไงนะ
เป็นยังไง
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงพระพุทธเจ้าก็ตอบว่า ตอบว่า ไม่ต้องทำอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องทำอะไร ก็เลยถามว่าไม่ต้องทำอะไรแปลว่าอะไร ก็แปลว่า
บัณฑิตท
กษัตริย์ พราหมณ์แล้วก็คฤหบดี ที่เป็นบัณฑิต เขาทำเอง พระอานนท์พวกเราไม่ต้องยุ่งอะไรเลย พวกบัณฑิตที่เป็นกษัตริย์เนี่ยบัณฑิตที่เป็นพราหมณ์บัณฑิตที่เป็นคหบดีก็คือคนร่ำคนรวยคนมั่งมีทั้งหลายเนี่ยนะเขาจะจัดการให้เองพระอานนท์ก็ยังสงสัยอยู่ดีโอ้โหพูดอย่างนี้ได้ยังไง นะพระพุทธเจ้าพอไม่อยู่สักคนหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะไปสั่ง คนโน้นคนนี้ก็คงไม่ได้แล้วแล้วถามว่า <coughs> แล้วที่เขาจะทำทำกันเองเขาจะทำยังไงพระเจ้าก็บอกว่า เขาก็ ทำเหมือนกับ จักรพรรดิองค์หนึ่ง ทำเหมือนกับพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งนั่นเองก็คือไม่ได้มีอะไรแตกต่างทำเหมือนกับเจ้านะทำแต่ ก็คือห่อด้วยผ้าใหม่ นะผ้าใหม่ที่บอกว่าห้าร้อยชั้นเป็นคู่นะห้าร้อยชั้นห้าร้อยคู่อะไรและบางตำราก็บอกว่ามีสำลีด้วยนะเป็นสำลีพัน
ลองน้ำ
ห้าร้อยชั้น <coughs> นะครับไม่ต้องทำอะไรกษัตริย์ เขาทำให้แล้วก็ทำตามแบบของกษัตริย์นะทำแบบของกษัตริย์ <coughs> คราวนี้ พอหลังจาก คืนนั้นปรินิพพานนะปรินิพพานเสร็จรุ่งเช้าขึ้นมา พระอนุรุทธะเป็นใครน้องชายพระเจ้า ก็สั่งไม่ใช่บอกขอให้ใช้คำไม่ถูกขอให้พระอานนท์ ขอให้พระอานนท์ไปแจ้งกษัตริย์มัลละ ว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว นะพระอานนท์ก็เข้าวังไปแล้วก็ไปแจ้งกษัตริย์มัลละพอกษัตริย์มัลละทราบข่าวนะก็บอก พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วพวกเราไปจัดการทางนั้นก็แบ่งเป็นสองซีกพวกหนึ่งก็มาที่ ที่ต้นสาระคู่นี่นะในอุทยานก็คือที่พระพุทธเจ้า มีพระสรีระนอนอยู่ตรงนั้น <coughs> อีกกลุ่มนึงก็คือแยกออกไปแล้วก็ไปทำจิตกาธาน จิตกาธานก็คือที่ เมรุ เผาศพที่เผาศพสองพวกก็แยกกันไปจัดการทำนะพวกนั้นก็มาถึงก็มาจัดการ ศพนะเป็นหน้าที่ของทางโน้นทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกพระเลยก็จัดการให้เสร็จเรียบร้อยจนกระทั่ง วันแรมแปดค่ำ วันวันแรมเจ็ดค่ำไม่ใช่แปดค่ำเจ็ดค่ำ ก็เคลื่อน เคลื่อนพระบรมศพ เคลื่อนศพนะ ทุกอย่างห่อเห่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็เคลื่อนศพเคลื่อนยังไงเคลื่อนไปทางทิศเหนือ เคลื่อนไปทางทิศเหนือแล้วก็ไปเลี้ยวเข้าประตูทางทิศเหนือของวัง ของเมืองกุสินาราแล้วก็แห่ผ่านกลางเมืองมา แล้วก็ไปออกทางประตู ทิศตะวันออก นะออกประตูทิศตะวันออกตรงนั้นที่เราเรียกว่า มกุฏพันธนะเจดีย์ก็คือที่ที่เผาศพนะพอว่าเผาเสร็จเรียบร้อยก็กลายเป็นกองดินกองอะไรอะไรกองใหญ่ๆที่ไป นะก็ไปถึงตรงนี้ <coughs> ก็พอตกบ่ายขึ้นมานะตกบ่ายของ แรมเจ็ดค่ำ กษัตริย์มัลละที่เราเรียกว่า มัลละปราโมก คือ กษัตริย์ของแต่ละประเทศของแต่ละแคว้นเยอะ นะของมัลละก็มีกษัตริย์เยอะนะมัลละปราโมกก็แปลว่ากษัตริย์ที่เป็นหัวหน้า ชั้นนำนะหัวแถวนะพวกนี้นะกษัตริย์พวกนี้ก็คิดว่าเมื่อ ไหนๆ ศพพระพุทธเจ้าก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว
เผาซะเลย
แล้วอีตรงนี้ก็ไม่มีใครใหญ่กว่าพวกเรา ใหญ่สุดเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องเป็นประธาน ใช่ไหมเป็นประธานการเผาศพ ก็จัดการจุดไฟไปถึงก็แย่เลย จุดไฟ ปรากฏว่า จุดยังไงก็ไม่ติดทั้งๆที่ในรางนะก็คือมีพระศพนะที่มีพันพันพันม้วนม้วนม้วนหลายชั้นแล้วก็ยังมีรางเหล็กรองอยู่ข้างล่างแล้วก็เติมน้ำมันไปเชื้อเพลิงนะแล้วก็มีรางเหล็กข้างบนหุ้มไว้นะก็คือให้ข้างในเผาไหม้อย่างนี้ ปรากฏว่าจุดเท่าไหร่ก็ไม่ติดจุดเท่าไหร่ก็ไม่ติดก็เลยหันไปถาม พระอนุรุต พระอนุรุตพระอนุรุตธะท่าน ท่านว่ามันเป็นอะไรมันถึงไม่ติด ทำไมมันจะเป็นอย่างนี้ พระอนุรุทธะท่านก็หันมาคุยกับพระมหากษัตริย์บอกว่า ท่านทำยังไงก็ไม่ติด บอกทำไมถึงไม่ติด บอกว่าเทวดาเขาไม่ยอม เทวดาที่มาอยู่กันเต็มอยู่ตรงนี้เขาไม่ยอม บอกแล้วทำไมเขาไม่ยอม เขาต้องการให้อีกคนหนึ่งมาก็คือพระ มหากัสสปะ ให้มหากัสสปะซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่สุด
วิ่ง
นะผู้ใหญ่ที่สุดนะของ สาวกในช่วงนั้นในช่วงนั้นก็คือเหมือนกับมือรองนะรองพระพุทธเจ้า พระมหากัสสปะกำลังเดินทางมานะตอนนี้ก็คืออยู่แถวแถวปะไอ เมืองปาวาแล้วนะก็คือแค่ข้ามแม่น้ำมา แต่ขบวนใหญ่มากมาทั้งห้าร้อยคนนะมีลูกน้องทั้งห้าร้อย นะ พวกกษัตริย์มัลละก็ยอมไม่รู้จะทำไงจุดไม่ติดพอรุ่งขึ้นเช้า ท่าน มหากัสสปะก็เดินทางมาถึงพร้อม ก็เข้าไปถึงก็ไป เอาตรง ที่พัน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 อยู่ตรงเท้าเนี่ย เปิดออก ให้เท้าโผล่มาคงเคยเห็นนะบางวัด มีขามีเท้าโผล่มาจะไปตกใจนั่นคือเท้าพระเจ้านะมีเท้าโผล่ขึ้นมาก็คือพระมหากัสสปะเนี่ยแหวกตรงนั้นเฉพาะที่ตรงเท้าที่เดียวเพื่อไปกราบ แล้วก็ วนทักษิณาวัตรนะวนขวาสามรอบแล้วก็กราบพอครบทั้งห้าร้อยคนกษัตริย์มาลาก็ไม่ต้องทำอะไร ไฟมันก็ติดพรึบ มันติดเองอัตโนมัติเหมือนว่า เทวดาคงจุด จุดตึมนะพอ
ธรรมดาเอง
<coughs> รุ่งขึ้นเช้าทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดพอเข้าไปดูปุ๊บปรากฏว่ามหัศจรรย์มาก ผ้าที่ห่อไว้ทั้งหมด ไหม้แค่สองชั้น คือชั้นที่อยู่ก็ติดกับศพ ติดกับร่างกายกับชั้นที่อยู่นอกที่สุดนอกนั้นไม่ไหม้เลย
อ้าว
นะก็ดึงออกมาทั้งหมดข้างในแล้วก็กระดูกก็ก็ไม่มี ก็เหลือแค่เจ็ดชิ้นจำได้ไหมมีเจ็ดชิ้น ที่เหลือเป็นโครงรูปร่างอยู่คือหน้าผาก แล้วก็
ขา
เสี้ยวแก้ว
แก้วใช่มีกา
เสี้ยวแก้ว นะแล้วก็
กระดูกอะไร โลก
ไหปลาร้า มีอยู่แค่นี้ ที่เหลืออยู่เป็นรูปร่างของมันนอกนั้นไม่มีตัวอะไรไม่ไม่มีหน้าตาของ อวัยวะอื่นเลยนะจะเป็นแขนเป็นขาเป็นนิ้วไม่มีเลยเป็นเม็ดหมด เป็นเม็ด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 เล็กเล็กเล็กหมดเลยนะเม็ดแค่เท่าถั่วเขียวมั่งเท่าเนี่ยประมาณเนี้ย นะสีสันสดสวยมาก <coughs> เช้าขึ้นมาก็กษัตริย์ทั้งหลายก็มาถึงก็บอกว่า ขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ปรากฏว่า มัลละปาโมก บอกว่า
ไม่ให้
ไม่ให้ ไม่ให้เพราะว่าพุทธเจ้าท่านมาปรินิพพานที่นี่แสดงว่าพระองค์นั้นตั้งใจจะให้ ตั้งใจจะให้พระบรมสารีริกธาตุอยู่ที่เมือง กุสินาราให้อยู่ในมัลละ นะคนนั้นก็ไม่ยอมเกือบจะรบกันแล้วปรากฏว่าอยู่ดีๆก็ มี
ส่วนพราหมณ์ จำชื่อได้
นักเลงโผล่มาคนหนึ่ง
นักเลง
ชื่อว่า
ส่วน พราหมณ์นักเลง
โทนพราหมณ์จำได้ใช่ไหมว่า
ชื่อนี้
พุทธเจ้าท่านบอกพระอานนท์ว่าเหตุที่ต้องไป
สอนไปแล้ว
ปรินิพพานที่กุสินาราเพราะเหตุสามประการ จำได้ไหม ไม่ได้ฟัง
<laughs> จำไม่ได้
หนึ่ง ก็คือ ที่กุสินาราเดิมชื่อ ว่ากุสาวดี ชื่อเมือง เคยเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่เจริญมากๆ กุสาวดีมีกษัตริย์ชื่อว่าสุทัศนะ ท่านจะมาแสดงธรรมโปรดคนทั้งหมด ว่าพระมหากษัตริย์องค์นี้เป็นองค์ที่มีธรรมะสูงส่งมากนะเรียกว่าสุทัศนสูตร มหาสุทัศนสูตรก็คือตรงนี้นั่นคือข้อหนึ่ง ข้อที่สองก็คือไปตรงนั้นเพราะจะมี สาวกองค์สุดท้าย ของศาสนาพุทธที่เห็นเรานะตัวเป็นๆ คือเป็นคนสุดท้ายที่จะมาบวชในวันนั้น
สุภัททะ
มันเหมือนกับว่าทุกๆอย่างท่านท่านเห็นหมดนะรู้ล่วงหน้าหมดนะและที่สามก็คือว่า ยังไงยังไงก็ต้องทะเลาะกัน แย่งพระบรมสารีริกธาตุเพราะนั้นต้องมีคน
นักเลงใหญ่
เรียกว่าระงับข้อพิพาท ก็คือ โทนพราหมณ์ก็คือเป็นพราหมณ์ผู้ใหญ่พราหมณ์ผู้ใหญ่ ก็เป็นคนของ แคว้นมัลละก็อยู่ที่กุสินาราก็แสดงว่าเป็นเจ้าที่อยู่เพราะนั้นกษัตริย์กษัตริย์กับพราหมณ์ก็รู้อยู่แล้วเขาเกรงใจกันทำกันคนละหน้าที่เพราะนั้นก็ฟังตรงนี้บอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมจะเป็นคนจัดการแบ่งให้ก็ไปจัดการหาทนานมา แล้วก็นั่งโกยเป็นทนานแล้วก็กองไว้ กอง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 ไว้ได้แปดกอง ได้แปดกอง แล้วก็แบ่งให้นะ คนพราหมณ์ก็แบ่ง แบ่งก็มีนะบอกว่า พระเจ้าชาติศัตรู ต้องได้แน่ๆอยู่แล้ว ไม่ได้ก็เสร็จแน่
นักเลง
เมืองนี้โดนยึดแน่ๆนะให้พระเจ้าชาติศัตรูไปนะไว้ที่ราชคฤห์
แน่
ในเนี้ยถ้าอ่านแล้วก็จะงงว่าทำไมถึง ไม่มีแคว้นโกศล รู้ไหมว่าเพราะหลังจากที่อชาตศัตรูเป็นกษัตริย์ พระเจ้าอชาตศัตรู ยึด ยึดแคว้นโกศล พอแคว้นโกศลก็คือบ้านบ้านญาติ
ต้องเลยนะ
บ้านเมียนั่นเองนะก็คือบ้านแม่บ้านแม่ไม่ใช่บ้านเมียบ้านแม่ไปจัดการยึดไว้หมดนะแต่ส่วนอื่นๆยังไม่ได้ยึดก็ยังปล่อยเขาอยู่ตรงนั้นก็คือ เหมือนกับญาติกันก็ยึดไว้เพราะนั้นก็ไม่มีก็ได้ไปอยู่ที่ราชคฤห์หนึ่งทนาน ไปอยู่ที่เวสาลีที่ กษัตริย์ลิชวี หนึ่งทนาน ไปอยู่ที่กรุงกบิลพัสหนึ่งทนาน แล้วก็ไปอยู่ที่ พญานาคหนึ่งทนาน ไปอยู่ที่กษัตริย์
พญานาค
สุริยะนะ อัลละกัปปะคงเป็นแคว้นใหญ่ๆแคว้นหนึ่งที่ที่เราไม่ค่อยได้ยินชื่อนะแล้วก็อยู่ที่แคว้นมัลละแคว้นมัลละก็มีอยู่สองทนาน
อืม
ทนานที่หนึ่งอยู่ที่กุสินารา ทนานที่สองอยู่ที่ปาวาเพราะนั้นมีเมืองหลวงสองเมือง ได้ไปสองทนาน แล้วที่แปดก็คือ มีมหาพราหมณ์ซึ่งปกครองแคว้นอยู่แคว้นหนึ่งที่ว่าเวตาติปกะ ก็ได้ไป ตกลงว่าทั้งแปด เรียบร้อยหมด <coughs> อยู่บนชมพูทวีปเจ็ดอยู่ข้างล่างหนึ่งนะก็เสร็จเรียบร้อย
ที่ครูบอกมีพญานาคด้วยเหรอ
ฮะ
มีพญานาคได้ด้วยอ่ะ
ได้ได้ด้วยมีอยู่บาดาลไง
ใช่ พญานาคยังไม่ได้แค่นี้ยังได้เจ็ดอย่างนั้นด้วย
อ๋อ
นะเขาบอกว่าอยู่ที่รามคามนะก็คือของพญานาค อ่ะคราวนี้อยู่ดีๆมีกองทัพอีกกองทัพยกมามาช้า
อืม
ชื่อกษัตริย์โมริยะ มาถึงปรากฏว่าเขาเอาไปหมดแล้ว แปดทนานเกลี้ยงเลยไม่มีเลยมาถึงก็ยั่ว นะมาถึงท่านโทนพราหมณ์ก็ต้องจัดการเจรจาไกล่เกลี่ยบอกมันไม่มีแล้วมันไม่หมดแล้วมันหมดไปแล้วมันยังไงไงมันก็ไม่มีนะจะไปเอาเขาคืนไม่ได้แล้วเพราะเป็นข้อตกลงกันว่านะแบ่งให้เท่าๆกันเมื่อมันได้แปดมันก็แปดเพราะนั้นจะมาเป็นเก้าไม่ได้ <coughs> นะก็เลยบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านเอาส่วนที่เหลือก็คือขี้เถ้า นะก็พวกเนื้อพวกอะไรกระดูกพวกอะไรแต่อะไรที่มัน ละลายไปกับอากาศเนี่ยกลายเป็น ผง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 อยู่ก็กรอบขึ้นมาแล้วก็ให้กษัตริย์โมริยะไป ท่านก็เอาไปทำเจดีย์ เจดีย์ตรงนั้น <coughs> ที่เรียกว่าอังคารสถูปนั่นเคยได้ยิน ก็คือขี้เถ้า ขี้เถ้า อันนี้ของโทนพราหมณ์จริงๆแล้วพราหมณ์คนนี้เขาต้องการทำเจดีย์ แล้วก็เอาขี้เถ้าตรงนี้ ทำเจดีย์ เป็นส่วนตัวของพราหมณ์ที่กุสินาราแต่ปรากฏว่าขี้เถ้าก็ไปแล้วทำไปมาก็คือ ทนาน เอาทนานตรงนั้นน่ะบรรจุไว้ในเจดีย์ก็กลายเป็นว่าทั้งหมดมีอยู่สิบแห่งด้วยกัน นะอันที่สิบก็คือของโทนพราหมณ์เป็นเจดีย์และเจดีย์นั้นอยู่ที่ไหนเจดีย์นั้นอยู่ใกล้ๆกับวัดกุสินารา ใกล้ๆกับวัดตรงนั้นก็คืออยู่แถวๆนั้นแหละ อ่ะพอฟังเสร็จเรียบร้อยก็จะรู้ ว่าคำว่า อัฏฐมีบูชา อัต ถิอัฏฐะอัตถิแปลว่า กระดูก คำว่ากระดูกแปลว่า คือ กระดูกของคน ที่เผาแล้ว คำว่าอัฐิ แต่นี้ไม่มีสระอิ
ค่ะ
กลายเป็นอัฏฐะ
อัฏฐะ
อัฏฐะแปลว่า
อัฏฐะ
แปด
แปด
แปด วันที่แปด
อ๋อที่แปด
วันที่แปดความหมายก็คือ
อ๋อแปด
การบูชาในวันแรมแปดค่ำเดือนวิสาขะ เพราะนั้นคำว่า อัฏฐมีบูชาแปลว่าบูชาในวันแรมแปดค่ำ ไม่ใช่บูชากระดูก แต่วันนั้นเป็นวันถวายพระเพลิง พระบรม อ่ะทีนี้ก็มาดู มีตัวหนึ่งที่เราคุยกันไว้ว่า <coughs> แถวๆนั้น นะมี
เป็นนางงามเลย
ของที่ยิ่งใหญ่อยู่ก็คือ
ไทย
วัดไทย กุสินารา มหาวิหาร แล้วพอตอนท้ายก็เปลี่ยนเป็น กุสินาราเฉลิมราชเพราะว่าเป็นวัดที่
ไม่รู้
เฉลิมฉลองในหลวงรัชกาลที่เก้าครองราชย์ครบห้าสิบปี ห้าสิบปีนะเป็นวัด ประจำ รัชกาลที่เก้า ในประเทศอินเดียหรือในต่างประเทศก็ ของรัชกาลที่เก้าพระกุสินารา เขาบอกว่าสวยมากสวยที่สุดนะสวยมากๆนะในนั้นก็จะมีของที่คล้ายๆกับตรงที่อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆคือ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ รถทะเบียนห้ากไก่ททงห้าสามหกศูนย์มาสด้ามีไหมคะพรุ่งนี้
ไม่มีครับผมไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ
ล็อกกันนะชอบจังพวกนี้ชอบล็อกไว้
นะใครไปที่นี่ก็จะบอกว่าวัดนี้เป็นวัดที่สวยที่สุดสวยที่สุดแล้วก็มีเหมือนกับศาลาปฏิบัติธรรม แล้วในศาลาปฏิบัติธรรมก็จะมีพระพุทธรูป ปาง
อ่ะไสยญาติอ่ะ
ปรินิพพาน
ปรินิพพานอ๋อ
แต่ว่าองค์นี้ ถึงจะ ถึงจะเป็นรูปแบบของไทย ไม่เหมือนกับที่อยู่ในปรินิพพานวิหาร ซึ่งเป็นรูปที่ใครไปเห็นตรงนั้นก็ร้องทุกคน
ว่าลองเลย
ก็ว่า เหมือนกับคนตายอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้นอน แบบที่เรียกว่าที่เราเห็นเห็นอยู่ปาง
สายยา
ปางสายญาติไม่ใช่
อ่า ไสยญาติ
เป็นปางปรินิพพาน ก็คือก็คือทรุดลงไปอ่ะเหมือนทุกยุคอย่างมันอ่อนแรงหมด
เราไสยญาติ
อ๋อเหมือน
ใครไปเห็นตรงนั้นก็ร้องทุกคนทุกคนก็ร้อง
ตรงล่างไม่เลยนะ
นะตรงนี้ก็มีในวัดนี้ก็มีด้วยนะมีด้วยแต่ก็ทำรูปไว้รูป พระปางของพระวัด อ่ะตอนนี้ ที่วัดมีป้ายอยู่ป้ายหนึ่งเขียนว่า กุ
อ่า
อ๋อ
กุชิ
กุนารา
กุชิ
กุชินากา
นาราคลินิก
นากา
คลินิก นี่ที่เราจะอ่านว่ากุสินารานะ กุสินารา
กุชินากา
นี่ก็กุชิ นากาคลินิก นี่เป็นภาษาของเขาภาษาอินเดีย ก็ติดไปนะข้างบนก็จะเป็นภาษาไทยแต่ตัวไม่ใหญ่นัก
ภาษาอินเดีย
กุสินาราคลินิก แสดงว่าวัดนี้วัดไทย นะ แล้วต่อมาตรงเนี้ยวัดสร้างเมื่อปีสามเก้า
สามเก้า
นะสามเก้า ฉลองเมื่อปีสี่สอง นะสี่สอง แล้วหลังจากฉลองก็จะมีคลินิกตัวนี้ มีคลินิกตัวนี้นะ คลินิกตัวนี้พออยู่มาได้สักพักหนึ่ง ทำให้แถวๆนั้น หันกลับมาเรียกว่านับถือศาสนาพุทธ หรือว่าดูแลวัดนี้เป็นอย่างดีนะ แทนที่จะต่อต้านครั้งแรกต่อต้านเละเลย ต่อต้านอย่างรุนแรงมาก ตอนหลังๆนี้ได้ประโยชน์จากคลินิกตัวนี้นะ
ห้าโรปีอ่ะ
อันนี้มี
เออที่รักษา
คณะ คณะทัวร์ จากมหิดล ทั้งหมอทั้งที่รามาแล้วก็ที่ศรีราช ก็เป็นคณะใหญ่ไปคณะหนึ่งคณะ ไปถึงที่วัดนี้ก็คุยกับท่านเจ้าวาดคุยกันไปคุยมา ในที่สุดก็มาทำพิธีกัน ในเดือนกุมภาพันธ์ปีสี่หก นะ มาทำพิธี เขาเรียกวางอิฐ วางอิฐมงคล นะ ถ้าเป็นในหลวงไปก็เรียกว่าอะไร วางแผ่นปฐมฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ศิลาฤกษ์ ศิลาฤกษ์
วางอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ก็ไป แล้วทั้งหมดในนั้นนะ ก็เริ่มรวบรวมเงินกัน ปรากฏว่าคณะแค่นะ คณะทัวร์เนี่ยได้ตั้งหลายล้าน และที่สำคัญก็คือว่า ก็มีพวกแพทย์ ที่แพทย์กลางๆบ้าง สูงๆอายุบ้าง หลายๆคนบอกว่าเมื่อกลับไปแล้วจะไปเคลียร์ทางโน้น และก็จะมาเป็น หมออาสา เพราะฉะนั้นที่นี่จะมีแพทย์ของมหิดล ที่ดูแลตรงนี้ แพทย์มหิดล เป็นจิตอาสา เราต้องบอกใครมันจะไปอยู่ ใช่ไหม ทำไมบางที่เนี่ยของประเทศไทยเอง ไม่มีหมอมีพยาบาล หลายๆที่มีแต่พยาบาลอยู่ที่เรียกโรงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ มีแต่พยาบาล มีเจ้าหน้าที่มั่ง มาถึงก็ส่ง มาถึงก็ส่ง เพราะไม่มีคนทำแต่ที่นั่นมีแพทย์
ส่งเสริมส่ง
แพทย์พวกนี้เป็นแพทย์อาสา ส่วนใหญ่จากศิริราช นะ เกษียณแล้วมั่ง ยังไม่เกษียณมั่ง ผลัดเปลี่ยนเวียนกันไปมั่ง นี่จิตอาสารุนแรงมาก คนพวกนี้เก่งมากนะ แล้วก็คนละล้าน คนละหลายหลายล้านลงทุนไป ทำไปทำมาที่สุดก็คืออัปเกรดจากคลินิกเป็น
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล นะ จาก ห้ารูปี รักษาทุกโรค
ห้ารูปี
นะก็กลายเป็นห้ารูปีรักษาทุกโรคเหมือนเดิม ก็ไม่ ไม่ทำอะไร ใครไม่มีก็ฟรี ก็หมอก็ไม่ต้องจ้าง แต่ส่วนใหญ่ถึงจะไม่ได้เงินเดือนทางนี้ทุกคนรวยหมดอยู่แล้ว หมอแต่ละคนละคนต้องไม่ต้องห่วงเลยว่ามีนั้นทุกคนลงขันเป็นล้านทั้งนั้นเพราะนั้นที่นี่จะมีโรงพยาบาลใหญ่เกิดขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลหรือว่ายังเป็นคลินิกอยู่เพราะมันไม่มีความจำเป็นอะไร ที่จะใช้ชื่ออะไรแต่ยังใช้กุสินารา ตอนนี้ ตอนนี้อาจารย์ประเวศเคยให้หนังสือไว้เล่มหนึ่ง ไม่เคยอ่านพอไปดูว่าอ้าว ไม่ใช่เขียนว่า ผมไปอินเดียครั้งที่สิบเอ็ด <laughs> มีคนไปครั้งที่สิบเอ็ดครั้งที่สิบสองมีอย่างนี้ด้วย มีคนไปอย่างนี้ด้วยนะก็คือว่าพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนกับหัวหน้าใหญ่ แล้วก็ลูกน้องก็จะมาบอกว่าไหนๆก็ไปแล้วรู้จักเส้นทางดีให้ไป
นำเว็บ
เพราะฉะนั้นเส้นทางพวกนี้พวกนี้จะปลูกโปร่งหมดพูดปุ๊บเราเห็นภาพหมดเลยว่าไปจากสุวรรณภูมิก็บินไปลงตรงกัลกัตตาแล้วก็บินไปลงที่ปัต ปัตนาปัตนะ ปัตนะก็คือปาตลีบุตรแล้วจากนั้นก็เริ่มดูตั้งแต่เขาคิชกูฏ
ไม่เคยขึ้นเครื่องบิน
แล้วก็ไปพุทธคยาเนี่ยก็คือเป็นหลักแล้วแล้วก็ไปพาราณสี นะไปพาราณสีแล้วก็ไป กุสินารากุสินาราก็ขึ้นไปข้างบนไปลุมพินี แล้วก็ลงมาข้างล่างกลับมาประเทศอินเดียไปที่ แคว้นโกศล ก็คือ <coughs> ที่เรียกว่าวัดเชตวันอย่างตรงนี้ยังแข็งแกร่งพอเชตวันเสร็จเรียบร้อยหลายคนก็จะไปส่วนใหญ่มีจุดมุ่งหมายหนึ่งก็คือต้องไปที่ทัชมาฮาล
ทัชมาฮาล
ใช่ไหมคนที่ไปเที่ยวแล้วเนี่ยอยากไปเห็นทัชมาฮาลนะก็ไปที่ลักเนาเป็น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 เมืองหลวงของรัฐอุตตรประเทศ แล้วก็นั่งรถอีกนิดหนึ่งก็ถึงเมืองอัครา ที่เป็นที่ตั้งของทัชมาฮาล แล้วพอดูตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็นั่งรถ ไปเมืองเดลี ซึ่งอยู่ทางเหนือนะ นะ
นึกไม่ออก
อยู่ทางเหนือ
บอกอ๋อไม่เป็นไรหรอกพี่
ดูฝรั่งเที่ยวดูฝรั่งเที่ยว
<laughs> เราเที่ยวแต่วันนี้แล้ว
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไปอย่างเงี้ยถ้าไปทั้งหมดตรงเส้นทางเนี้ยประมาณสิบวัน
สิบวัน
แต่ถ้าต้องการต่อ จากนิวเดลีแล้วก็ไปที่บอมเบย์หรือมุมไบ ก็ไปต่อนั้นอีก สามสี่ วัน ก็ไปดูที่เรียกถ้ำ ถ้ำอชันตาถ้ำอะไรต่างๆมันมีถ้ำถ้ำหนึ่งอชันตาเนี่ยเป็นถ้ำที่ทำเฉพาะพุทธ แต่มีอีกถ้ำหนึ่งก็ใหญ่เหมือนเหมือนกันแต่ทำไว้ทั้งสามศาสนา ทั้งพุทธ ทั้ง ฮินดูแล้วก็ทั้งเชน
สี่
เขาบอกว่าไปดูแล้ว มันสวยมากๆคือเหมือนกับเขามันเป็นโพรงอยู่แล้วนะแต่เขาไปขุดไปทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยให้มันน่าดูมากๆบอกโอ้ยมันคุ้มค่าจริงๆที่จะไปเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะไปก็คือสิบสี่วันสิบห้าวันไป ก็คงหลายตังค์เลยนะ
ครูครูนำไปไหม
ก็มีเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ชวนไปแต่บอกว่า ถ้าได้ยินอย่างเงี้ยมันยาก เพราะว่า หลายๆคนไปเจออากาศ ไปเจออาหารแล้วท้องเสียก็หมด คนที่ไม่คุ้นเคยจะท้องเสียหมด เพราะที่นั่น
เชื้อโรคเยอะ
อากาศก็แย่
อินเดียคนเยอะอีก
ขอทานก็เยอะ
คนก็เยอะ
ส่วนใหญ่ไม่ต้องทำอะไรทุกคนก็ใส่แมสอยู่แล้วพอไปเจอ อ่ะเอาแค่นี้แล้วกันขอเชิญในธรรม